จะเปิดกระสอบเจอเสื้อราคาเป็นแสนไหมวะวันนี้
อุ้ยสลิปร้อย
วันนี้เราไปบุกกันที่ตลาดรถไฟ และจะทำการวัดกันไปเลยว่าคนธรรมดาแบบเรา และพ่อค้าร้านเสื้อวงนอนหนึ่งของประเทศไทย ใครจะเจ๊งกว่ากัน ผมขอคนที่แบบตาเทพที่สุดในร้านนี้
ตาเทพที่สุดเหรอถ้าเรื่องเสื้อผมยกให้น้องนิกนะครับน้องนิก
อ่า นิกมา โดยกติกาคือเราจะมีกระสอบหนึ่งลูก ใครไวกว่าหยิบได้ตัวไหนเลือกคนละ ยี่สิบ ตัว ทีมไหนเลือกเสื้อได้มูลค่าเยอะที่สุดทีมนั้นจะเป็นผู้ชนะ
ให้พี่เริ่มก่อน
กูเขินเลย
ตัวนี้ผมเปิดเปิดสักราชให้ก่อนกัน
เฮ้ยเชียร์แฮชแท็ก The Snack พ่อจ๋า The Snack พ่อจ๋าทีนี้มีแฮชแท็กชื่อทีมเปล่า
Zotus แล้วกันนะ
อ่า Zotus
เขาบอกว่ากระสอบต้องเอาดำๆเยอะที่สุด
เดี๋ยวคู่เดี๋ยวคู่
ที่ดำเฟดดำเฟดดำเฟด
ดำเฟด
กระซิบซะดังเลยพี่ตัวแรกนะ
โอ้ยเฮ้ยอันนี้ปีหนึ่งเจ็ด
ไม่ใช่โอ้ยโอ้ยไม่มีนี้ไม่เอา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 
แบรนด์ยังไม่มี
เราไม่เอาเราไม่เอา
จะนิดดึงแล้วฮาเล่ดิครับรออะไรครับผม
ฮาเล่
บอกให้ดึง
เอาไว้ก่อนแม่น
ดำดีดำมาก่อนดำดำ
เล็งไว้หรอ
เฮ้ยโอ้มันเป็นมันโอ้
โหไซงอนนะผ้า
เอาไว้ก่อนไหมล่ะ
อันนี้เราเราอันนี้อันนี้เราหยิบอะไร
นี่อุ้ยติดบนด้วย
ป้ายทำใหม่ปะเนี่ย
ไม่ทำใหม่มันเนี่ยเฮ้ยเจอทำใหม่โอ้
ไอ้เหี้ยเราก็ทำทรงเหมือนดูเป็นเลยเฮ้ยปอนเอาอย่างเงี้ยเอา
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
เฮ้ยเฮ้ย
ผมได้สองตัวไม่ได้นะอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยตัวโหดเหรอพี่
กุยติด
คนลุกเลย
แล้วไปแอบอยู่เป็นชั่วโมง
เหี้ยคนลุกเลยพาสงสัยตอนแรกนี่มาแกล้งเขาไม่กลัวข้อเข่าตัวเองเสื่อม
เฮ้ยตัวโหดเหรอพี่
เฮ้ยเหี้ยเหี้ยเหี้ยนี่ครับแขกรับเชิญ
ไม่ไม่ได้เชิญ
ปกติปกติเจอกันแต่ตามตาม
มาเอง
ตามงานร้านเหล้า
เฮ้ยแล้วตัวตัวนี้ไม่เห็นส่งมาเลย
ยังไม่ได้ออกยังไม่ออก
กะแบบถ่ายมาโปรโมท
ก็ผมเห็นว่าพวกคุณบ้าเสื้อฮาวายผมก็เลยแบบใส่มาบ้างไง
มาพี่อยู่ทีมผม
ไอ้ถ้ากูจับนี่คือตัวแรเลย
หมายถึงจับอะไร
ไง
เฮ้ย
อุ้ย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 
โอ้โหรู้ว่าเป็นเป็นผ้าบางผ้าบางมากเลย
เฮ้ย
ลาคอสเนี่ย
เจอตัว
เฮ้ยเสื้อตำรวจ
เฮ้ย
โอ้นี่
เอาไม่ได้ของไม่อยู่
เฮ้ยเขาจับก่อนเราอะไรเนี่ยโอ้เขาจับก่อน
ช่วยกูหน่อยดิ
ปอนเร็วเฮ้ยเสียงดังขู่ไป
เฮ้ยเฮ้ยกาย
เฮ้ยลิ้นเหรอกูเห็นเป็นลิ้นลิ้นกู
เฮ้ยไม่เสียงดัง
อะไร
เฮ้ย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 กาย
เฮ้ย
โอ้
ผมเนี่ยของจริงพี่
อุ้ยสลิปร้อย
เฮ้ยเขาหลอกบอลระวังเขาหลอกเรานะเว้ย
ไอรอนไมเด
เฮ้ยทำไมมันอยู่แต่ทางเขาวะบอล
ไม่ใช่
พี่ต้องรีบคุยพี่ต้องรีบคุยเก้าศูนย์เก้าศูนย์ฮาเล่เก้าศูนย์
ฮาเล่ นี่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 
เอออันนี้ลีบ้าเก้าศูนย์
ลีบ้าลีบ้านะครับลีบ้า
รู้จัก ตังเลยครับ
แพ้แพ้โกนหนวดนะ ผมเพิ่งขึ้นมา
ตังครับเซียน
แผนกแผนกคิดตังค์นะแผนกจดให้ด้วยเราจดให้ด้วยนะหยิบขึ้นมาคนละตัวไหมประเมินราคาเลยว่าตัวเนี้ยเท่าไหร่ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวที่หนึ่ง
อันนี้มันคือ ดิสนีย์นะครับผมเป็นมิกกี้เมาส์ปี เก้าสิบ เย็บบนหมอนอ่ะมีของแท้นะแต่สาเหตุที่เขาเย็บบนหมอนเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเขาเอาเสื้อเปล่าจากบริษัทอื่นมาทำแล้วเขาต้องการจะเป็นป้ายของตัวเองแต่ทำไม่ทัน
ได้ความรู้ใหม่อีกแล้ว
นี่มีสองแบบใช่ไหม
อันนี้คือมันติดไซส์เล็กเอาร้านผมเป็นหลักแล้วกันนะอันนี้มันไซส์เล็กแล้วก็มีตำหนิตรงนี้ด้วยได้ประมาณสัก สามร้อยห้าสิบ
อ่า
โอเคก็ยังโอเคอยู่ก็ยังได้ข้าว
ถ่ายรูปก่อนอะไรนะโอ้เป็ดนี่อันนี้คือเป็ด เก้าสิบ เป็นป้ายเนี้ยแต่ป้ายเนี้ยมันจะเกิดมาตั้งแต่ปีปีแปดกลางๆถึงเก้า
ถ้าได้ป้ายนี้ก็คือจะเป็นผ้าห้าสิบอันเนี้ยที่เขาเรียกว่าผ้าบางครับ ลองจับผ้าผ้าบางคือไม่ใช่ผ้า cotton ร้อยเปอร์เซ็นต์ผ้าบางคือผ้า cotton ห้าสิบโพลีเอสเตอร์ห้าสิบ
ใช่
ไอ้แต่นั้นมันติดยาวใช่ไปหน่อยอันนี้ก็ได้ประมาณสองร้อย
ตัวต่อมา
เบมเบมเบม
เรียกว่าท่วมปาก
อันนี้คือบอมบาเล่อันนี้ก็ขายประมาณสามร้อยห้าสิบบาท
เจ็ดร้อยแล้วนะ
อันนี้เป็นร้านค้า
ปีสองพันปีนะ
อันนี้ปีสองพันท้วน
อันนี้ถือว่าเป็นวินเทจยัง
วินเทจ
วินเทจ
วินเทจคือยี่สิบปีขึ้นไป
ไป
อ๋อ
ประมาณสามร้อยห้าสิบเพราะมันติดเล็กไง
นี่นี่
โอ้ยใหญ่ด้วย
คีส ห้า เอ็กซ์ แอล แฟชั่น
ใหญ่
แต่อันนี้มัน
คิดปลอมครับ
แต่อันนี้มันจะเป็นแบบแฟชั่นหรือแบบถ้าพูดตรงก็แบบที่น้องบอกครับ
เออ
แบบที่น้องบอกอันนี้
ไอ้เหี้ยไม่ทันเห็นวะ
ปลอมปีปี
ปีสองพันเลยครับแต่พวกนี้มันก็จะอยู่ในในหมวดของพวกลายมันอะไรเงี้ยไอ้พวกนี้มันก็ขายได้ประมาณ
ได้ไหมครับ
ร้อยนึง
อันนี้เรียก bootleg ได้ไหม
อันนี้เรียก bootleg
ราคาร้อย
อันนี้เป็นไก่โรเซตอันนี้ดีครับป้ายนี้เป็นป้าย สาม เอ สาม เอ ยาวใช่แต่ว่าคอมันจะ feel ดีพี่เห็นปะถ้าเทียบกันกับเมื่อกี้
ของฟิตก็มันจะมันจะ
ฟิต
ใช่คอดีคอดีกว่าอันนี้ก็
ไปทำ repair มานี่
ใช่ครับ
เฮ้ยนั่นมัน
อันนี้ก็ประมาณนะสามร้อยห้าสิบบาท
อ่า
โอเคโอเค
อ่าหรือบ้าเก้าศูนย์ไอ้ไอ้เป็นป้ายนี่ไปป้ายแดงไอ้พวกเนี้ยส่วนใหญ่ถ้าร้านผมนะเอ่อช่วงเนี้ยไอ้ลูกค้าชอบพวกต่างๆเป็น fade อะไรเงี้ยว่า sun fade อะไรอย่างเงี้ยอันนี้
ได้อยู่
แต่ว่า
น่าจะหลายบาทแปดพันนะตัวเนี้ย
อันนี้ก็ประมาณสักพันหนึ่งอะ
แค่พันหนึ่งเราก็ดีใจที่บ่ายแล้วเว้ย
โอ้นี่คือ Hard Rock เก้าสิบเลยนะ Made in ยู เอส เอ นะครับผมอ้าวประมาณสองร้อย
อ๋อ
นี่คือวงเนวาน่าปีสองพันคือใครที่อยากจะเล่นเสื้อวงเนี่ยต้องผ่านทรงๆนี้มาก่อนนะ
เท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ก็ได้ไอ้น่าจะได้ประมาณร้อยห้าสิบครับผมร้อยห้าสิบ
โอ้คอแดงเลยกูเพิ่งเห็น
อันนี้อันนี้แต่อันนี้มันเป็นไอ้นี่นะเป็นป้ายปั๊มคอของแมทริก้าเลย
ใช่
ใช่มันเป็นของ official ของแมทริก้าเลยแต่น่าจะเป็นปีใหม่แบบใหม่แบบใหม่มากๆอ่ะปีสองพันสิบเก้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
มาร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งเพราะว่ามันด่างไงมันด่างอย่าลืมนะ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
บ๊อบมาเล่
นี่ลายดีนะ
นี่ นี่ลายลายเทพๆของปีสองพันเลยนะนี่ตัวนี้แต่ว่ามันเล็กถ้ามันใหญ่เนี่ยมันประมาณแปดร้อยพันหนึ่งนะ
มันเล็ก
แต่นี่มันเล็กก็ได้ประมาณ
เหลือแปดสิบบาทอะไรนะ
ห้าร้อยได้อยู่
ห้าร้อย
อันนี้มันก็จะอยู่ในหมวดของไอ้เขาเรียกอะไรนะวงนอกกระแส
ไปฟุต
อันนี้ก็
สองร้อย
ร้อยร้อยร้อยหนึ่งครับร้อย
คู่แข่งยังให้เราเยอะกว่าเจ้านายเราอีกอ่ะ
โบจัด
ฮาเล่
ฮาเล่มาแล้วเนี่ยกูอยากรู้ตัวนี้แหละ
ดี
ตัวนี้โหด
อันนี้คือปี สองพันสิบห้า ในสายปี สองพันอ่ะเขาไม่ได้สนหรอกว่าปีอะไรเขาสนแค่ว่าลายลายสภาพ
ข้างหลังดูข้างหลัง
แล้วดูลายหลังเลย
นี่เป็นไง
สวยครับผมตัวนี้คอดีนะครับไซส์ เอ็กซ์ แอล ด้วยนะตัวนี้ก็ได้ประมาณห้าร้อยห้าสิบ
ห้าร้อยห้าสิบ
นี่เป็นนัดคากับ
ตัวแรกเลยที่เลือก
เสื้อปลานะครับนี่นี่
มันมีเสื้อตกปลาพี่
บาสโปมันเป็นพวกอุปกรณ์เกี่ยวกับการตกปลาใช่อันนี้ก็จะเป็นอยู่ในหมวดของไอ้นี่เหมือนกันฮาร์เลย์เหมือนกันที่จะแบบว่าไม่ได้สนปีแล้วแต่สนแค่ว่าลายเป็นยังไงอย่างนี้มีมีตัวตกปลา มีอะไรเงี้ยก็ประมาณ
มีหน้าคน
ห้าร้อยห้าสิบ
แฟนคลับอ่ะเขาพร้อมจ่ายมากกันเนี้ยต่างประเทศใน eBay ขายกันสี่ห้า
เดี๋ยวกูจะรอดู
ถ้าร้านผมเห็นแบบนี้ใช่ไหมเนี่ยอันเนี้ยทรงเนี้ยมันจะเป็นทรงผู้หญิงใช่ซึ่งร้าน
ผู้หญิงอะ
ร้านขายผู้ชาย
ไม่มีราคา
คือจบแล้ว
อันนี้ก็ขายประมาณนักร้อยหนึ่ง
โอเคโอเคครับพี่
นี่
เมื่อกี้เห็นไปหยิบมาจาก
ของร้าน
โอ้ตัวเล็กอ่ะ
เอ็มมันก็ร้อยห้าสิบประมาณร้อยห้าสิบ
น้อยว่ะแต่ตัวนี้
ศูนย์
ไปไม่ตก
อุ้ย
แต่ยาวมากเลยนะ
ถ้ายาว
one size all fit อ่ะตัวเนี้ย
เพราะว่ากำลังฮิตกันอยู่นะแบบ
อันนี้ก็ประมาณนักสองร้อยพี่ประมาณสองร้อยอันนี้ก็ประมาณนัก
เสือกไปได้
สองร้อยห้าสิบอะไรอย่างเงี้ยครับสองร้อยห้าสิบตัวนี้สองร้อยห้าสิบนะอันนี้
โอ้โห
พี่อันนี้อย่างที่พี่ตาบอกไปว่าเขาไม่ได้สนใจเรื่องแบรนด์เรื่องอะไรแต่ว่าเขาจะสนใจเรื่องลายอันนี้นี่
ไซส์ดี
ยอดยอด
เอ็กซ์ แอล สวยอันนี้ก็จะได้ประมาณพันหนึ่ง
เป็นไง
เอาไปนี่
อันนี้โหดอันนี้โหด
เฮ้ย Def Jam
ไซส์เล็ก
นี้ถ้าสมมติว่าไซส์ใหญ่อ่ะผมขายได้นะเจ็ดแปดพัน
รู้หน่อย Def Jam คืออะไร
เป็นค่ายเพลงครับผมค่ายเพลงตัวนี้ก็ประมาณสักสองพันแล้วกัน
โอ้โห
เก้าสี่
นี่นี่นี่
ตรงสายตรงสายตรงสาย
พี่เอาจริงปะล่าสุดเลยสองร้อยในไลฟ์อะสองร้อยในไลฟ์อะ
ทำไมวะเฮ้ยเสื้อบอล
เทาไงมันเป็นผ้าเทาเลยพี่
ถ้าเป็นผ้าดำอาจจะออกก็ได้
ผ้าขาวผ้าดำอาจจะได้
อันนี้ก็ประมาณสักสองร้อย
ได้ครับ
มันตั้งแต่ปีเก้าสี่เลยนะเออสองร้อยเอง
วันนี้ลามอนลามอนแต่ว่าอันนี้ป้ายดีครับ
อันนี้เป็นบล็อกย้อน คือบล็อกเนี้ยผลิตในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า แต่ว่าเขาเอามา reprint เรื่อยๆ เพราะลายนี้อาจจะขายดี
ขายดี
อ๋อเอาง่ายๆปี สองพัน เนี่ยยังมีทัวร์ปั๊บเขาจะเอามาปริ้นเพื่อขาย
เราจะรู้ได้ไงว่าไอ้ตัวเนี้ยมันอยู่ในปีไหน
ป้ายครับ
มันต้องดูป้ายเนื้อผ้าเนื้อผ้าเนื้อสกรีนก็ไม่เหมือนกันนะพี่
ถ้าแอนวิลอเมริกาจริงๆ มันจะไม่มีสองชั้นมันจะมีชั้นเดียว แล้วมันก็เขียนเลยว่า made in ยู เอส เอ แล้วก็อีกอย่างคืออะไรพี่ซับคอซับคออเมริกาจริงๆจะเป็นแนวนอนแนวตั้งแนวทะแยงมันจะเป็นปี สองพัน หรือไม่ก็ยุโรปอันนี้อันนี้สวย
ดูเยอะมาก
อันนี้ก็
ควรควรบรรจุในหลักสูตรของกระทรวงศึกษาธิการ
อันนี้ก็ประมาณสัก
เอาไปก่อน
แปดร้อยได้ บนวงเดอะฮูนะครับผม
เขาจะมา
อันนี้จะมีอิทธิพลอยู่กับพวก
เวสป้า
พี่ๆที่ขับเวสป้าตอนนี้ปีหนึ่งเก้าเก้าเจ็ดครับผมแต่ว่าตัดแขนใช่ครับ
ใช่
อันนี้ก็ประมาณสักพันหนึ่งได้
ทุกตัดแขนยังพันเลยเหรอ
ใช่ครับ
นี่นี่
เอันนี้เป็นเว้ยอันนี้ไม่ใช่ว่าไซออฟฟิศด้วยอันนี้คือรูที่ตูนนะเนี่ยถ้าเย็บอย่างเงี้ยถ้าเย็บอย่างเงี้ยเอ่ออันนี้คือเย็บใหม่คือเอาป้ายอื่นมาเย็บจริงๆ
เฮ้ย
เพราะว่าถ้าอันนี้จริงๆอ่ะ
มันต้องสอด
ได้ของเขาจะเป็นสีเดียวกัน และงานเขาจะไม่หยาบแบบนี้ อันนี้ก็ประมาณสักพันสอง
พันสอง
เอาเรื่องอยู่นะ
อ่ะแล้วถามหน่อยถ้าเป็นป้ายแท้ตรงรุ่นมาเลยอ่ะ
มันก็ไม่ได้หนีไกลไปกว่านี้พี่เพราะว่าสีสีเสื้อ
สีมันสีเทา
แต่ถ้าเป็นสีขาวสีดำปุ๊บเนี่ยเอาเรื่องละ
นี่อยากโยนทิ้งเลยพอบอกมันเป็นสีเทา
ทำใหญ่เลยเมื่อกี้
สีเทามาเต็มเลย
อันนี้สวยอันนี้สวย อันนี้ก็ประมาณสักพันแปด
มันด่างพันห้าได้ป่ะ
พันห้าได้ครับ
เดี๋ยวนี่ดูดิร้อยด้วย
อันนี้ผมหยิบครับพี่
ไม่มีตำหนิเลยนะ
อันนี้ก็ประมาณสักประมาณ
สามร้อย
ห้าร้อยเดียว
อ๋อนะเยอะ
นี่ตัวต่อไป
นี่ อันนี้ผมก็เจออีกแล้ว
feel pop pop นิดนึงนะ
ชอบ art หน่อย
อ่าใช่
เอาไปสักประมาณสักพันห้าแล้ว
นี่
แล้ว
นี่เด็ดนะ
Slipknot
อันนี้ก็ Slipknot เลย
และไซส์ดีด้วย
ไซส์ดีอันนี้ก็ประมาณสักสองพัน
โอ้
สองพันโอ้โหนี่คือมิกกี้เมาส์
เก้าศูนย์เลยเนี่ย
ยาวด้วย
สองร้อยพี่สองร้อย
กายเหรอกายเหรอ
อ่ะพี่ตัวเด็ดมาเลย
ผ้าถัก
ใช่เหรอ
รับให้หน่อยรับให้หน่อย
ผ้าถักแปดศูนย์
ไม่มีลายเลยนะพี่
ใช่ไม่มีอะไรเลยไอ้พวกนี้เขาจะเรียกพวกแบบคนที่เล่นเขาเรียกว่า true vintage ใช่ไหม
ใช่ มันคือวินเทจจริง ๆ ตั้งแต่แบบพวก ห้าสิบ หกสิบ ที่เขาเล่นกันพวก military พวกแบบสงครามโลกหรืออะไรพวกนี้
เสื้อ อันนี้ก็ประมาณสัก
เปื้อนด้วยนะครับพี่เปื้อนด้วยนะ
อ๋อไฮเตอร์
อันนี้ก็ได้ประมาณสักแปดร้อย
นี่นี่นี่
เฮ้ยพี่ มาสักสี่ร้อยครับผมสี่ร้อย
นี่ก็ยังดี
อ่าสี่ร้อยสี่ร้อย
นี่ต่อไป Guns N' Roses
Guns N' Roses นะอันนี้ก็ได้ประมาณ
หมวกใหญ่
สองร้อยเพราะมันดักเยอะ นี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้สวยครับเป็นพวกหมวกใหญ่เขาเรียกว่าหมวกใหญ่ก็จะเป็นพวกแนวแนวตีแนวพันที่สี่ร้อย
โอ้โหเยอะกว่า Guns N' Roses แล้วมี
สี่ร้อย
หมดแล้วใช่ไหมวะ
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยสรุปไปไงเนี่ย และใครที่คัดเสื้อได้เยอะสุด
มาครับผมผู้ที่ชนะแล้วครับผมระหว่างทีม The Snack และทีม Zotus Store ได้แก่ได้แก่ทีม
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน บอกบอก
เยอะน้อยก่อนอันนี้มันห่างกันประมาณประมาณสักสามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เฮ้ยเยอะเหมือนกันนะ
คนที่ได้สูงสุดไอคนที่ชนะเนี่ยได้หลักหมื่นเลยแต่คนที่แพ้เนี่ยเกือบเกือบหมื่นแตะหมื่นเกือบเกือบแตะหมื่น
เราแพ้อยู่แล้วเมื่อกี้
คนที่ชนะเลยครับผม
เฮ้ยไม่แน่ไม่แน่
ได้แก่ได้แก่ ได้แก่ เสื้อมันสีอะไรนะอะไร คนที่ชนะนะครับผมเป็นทีม Zotus Store แม่ผมทำได้ มาครับผม
พ่อ พ่อแพ้ว่ะพ่อมา Zotus ด่วน
พี่นะครับผมคนชนะนะได้ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย คนที่ฝั่งพี่ได้ไป เก้าพันห้าร้อยห้าสิบ
ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียดหรอก
โอเคครับผมนี่ก็คือผู้ชนะและนี่คือผู้แพ้นะครับผมผู้แพ้ทำอะไร skinhead
skinhead
ปิดช่อง
พี่เอา skinhead
หรือปิดช่อง
ปิดช่องเชื่อผมเอา skinhead ไม่ได้หรอกมันสองปีผมไว้มานาน
ก็เบาๆกว่าน้องให้มันโกนหนวดก็พอ
ถ้างั้นแฟร์ๆเราแพ้เดี๋ยวโกนหนวดตรงกลาง
โกนหนวดตรงกลาง
โกนหนวดตรงกลางแล้วไว้ไปหนึ่งอาทิตย์ด้วย
ใจว่ะ
แฟร์เลย
โน่ใจป่ะ
แฟร์
แฟร์นะแฟร์นะ
แฟร์
นี่ถือว่าเสียซ่าเลยนะ
เสียละ
แม่งเกิดเป็นน้องแม่งจริง
แฟร์อยู่แล้วเราแฟร์นะ
ผมลูกผู้ชายอยู่แล้ว
ไว้หนึ่งอาทิตย์
เพราะว่าตอนแรกเราไม่ได้คุยเรื่องนี้ไว้
เกี่ยวอะไรผมอ่ะศักดิ์ศรีของช่องเหรอเว้ย
แต่พี่เป็นคนท้าพี่ก็ท้า
ยืนได้ไหมเลย โอเค
โอ้ ที่หลังพี่ท้าเขาพี่ก็ลุยเองดีวะพี่ท้าเขาแล้วเอาผมไปเลยเนี่ย
แพ้คือแพ้ไอ้เหี้ย
แพ้ก็คือแพ้แต่เรามันแพ้ด้วยกันไง
ใส่กรอบด้วยฝากไปถึง Zotus กับพี่เชนท้าใครอีกดิ
พี่ตั๊ดแข่งกับผมได้นะแต่ต้องแข่งช่วงนี้นะเพราะโกนไปแล้วพี่เชนด้วยผมกล้าแข่งหมดเลยตอนนี้มันไม่มีอะไรเสีย
เราไม่เคยเปิดกระสอบแบบนี้มาก่อน
มันมีคำศัพท์อะไรบ้างในวงการในวงการ
กุยพี่
กุยเกลือ
เกลือคืออะไรเกลือคืออะไร
เกลือคือแบบว่าไม่ดีแบบว่ามีแต่เกลือ
แล้วแล้วถ้าดีๆอ่ะดีๆเรียกว่า
ทั่ว
ท่วม กุยเกลือท่วมแล้วมีอะไรไหม
อ่า มีประมาณ
มีให้ยืมสักสองร้อยไหมตอนนี้
ไม่ได้ อันนี้มันเป็นไอกระสอบวินเทจพี่
มีทั้งหมดกี่ตัวครับในนี้
สองร้อยห้าสิบ
ประมาณสองร้อยถึงสองร้อยห้าสิบ
ประมาณสองร้อยถึงสองร้อย
แล้วปกติแล้วอ่ะกระสอบอย่างเงี้ยเสื้อจะใช้ได้กี่ตัวที่เราเอาไว้ขายได้
เออเออมันจะแบ่งเป็นเกรดครับมันจะมีตั้งแต่หัวไอหัวของกระสอบนะแล้วก็จะต้องเลือกมาเครือนี้ไอไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่แต่มีแน่ๆคือหางหางก็จะเป็นพวกล้ำสองไอไอดีขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นพวกลายมันที่ขายได้เกรดแบบร้อยห้าสิบสองร้อยสามารถพวก
อ่า
Rick and Morty อะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่าอ่า
และดีขึ้นมาหน่อยก็ได้แบบพันสองพันสามพันหัวขึ้นมาหน่อยก็แบบว่าสามสี่ห้าหกพันถึงหมื่น
อ่า เฮ้ยจริงเหรอ
หรือบางทีอาจจะเจอหลักแสนก็ได้
ในนี้
นี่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 
เคยเปิดแล้วเจออย่าง
นี่
นี่สอง
นั้นไหม
นี่นี่
แสน
นี่ตัวนี้พี่เป็นคนที่เปิดจากโกดังที่พี่เพิ่งไปถ่ายคลิปมาลูกราคา สี่พัน บาทผมซื้อเข้ามาแสนสี่
แสนสี่
ใช่ลงทุนแค่ สี่พัน แต่ผมขาย สองแสนห้าขายไปแล้ว
ขายแล้วอันนี้มีคนเอาแล้ว
ใช่ครับมีคนเอาแล้วคนไทยครับ
คนไทยปะ เฮ้ยถ้าใครอยากมีเสื้อลายมันๆต้องมาที่ไหน
Zotus สโตร์ครับ
แต่ถ้าใครอยากติดตามคอนเทนต์แฟชั่นเฟี้ยวๆต้องไปที่ไหน นี่เลยติดตาม The Snack ไว้นะครับผม ยอกรู้อยู่แล้วแฟชั่นเฟี้ยวๆต้องที่นี่
บอกชื่อตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้ Zotus Zotus สโตร์ครับ
นี่ มาทุกคนคลิปใหม่มาทุกวันพุธแล้วก็วันศุกร์นะจ๊ะกดติดตามด้วยแล้วก็กดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและที่สำคัญมาช้อปปิ้งกันเยอะนะครับที่ร้านพี่ๆของเราน่ารักมากๆและ
Zotus สโตร์นะฮะฝากจีด้วยฝากจีด้วยนะ
อ่า ฝากไว้ด้วยนี่เลยขึ้นเต็มๆตรงนี้เลยแล้วก็ขึ้นของพี่เชนไปด้วยเลยอย่าไปติดตามแฟชั่นเทรนด์แฟชั่นใหม่ๆนี่นำบางทีแกนำไปไกลนะ
หลุดหลุดอะหลุด
แกหลุดหลุดไปแล้วนะ
มันดีไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลย
ก็ฝากไปติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าลาไปด้วยหนวดของกายครับ
เท่คุณวิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่คุณวิ่งไอเช็คครบโคตรเท่คุณวิ่งไอเช็คครบรุ่นใหม่ตะไวไฟใช้ครบแต่ snack ของจริงไอเช็คครบโคตรเท่คุณวิ่งไอเช็คครบ